Have you time? Yeah, hello, hello. Yeah, yeah, okay.
Hello, everyone.
Hello, Charles. Nice to see you. Wow, just very beautiful. You are not tennis player anymore.
Immerse yourself in the cultural richness and vibrancy of Thailand. Let's express our appreciation with
Mister Kittipong, Deputy Governor of Prachuap Khiri Khan, uh, Mister Chan, the Chairman of the A P and internationally, contributing to the promotion of tourism to Hua Hin. I am confident that the Thailand Open twenty twenty-four, it represents another significant stride in the advancements of tennis and sports in Thailand, positioning Hua Hin as an emerging international sport destination in Southeast Asia.
To this special event, and we would like to honor to have you join us for the significant ceremony.
Thank you, thank you. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you.
Yeah, very beautiful. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Uh, beautiful. Yeah, welcome, welcome. Yes, yes. Welcome to Thailand. Yeah.
And we lovely to have Anntonia Porsild, our Miss Thailand Universe, to join us for the Thai fashion show tomorrow.
ก็จับกันชนะชนะชนะ
มามาสักครู่นะครับสักครู่นะครับค้างไว้ก่อนนะ
Ladies and gentlemen, now we uh, do the singles draw.
Oh, yeah.
Okay, number three, that's one. And so to the uh, guest.
Number five.
Number five, that's Wang Xiyu. Go to line eight.
Eight and seven,
Okay, the lucky number is uh, number fifteen.
Yeah, so different.
Number twenty-eight is a walk uh, qualifier. Online.
Not here. Five, four, three, two, one. Rodionova, Arina Rodionova from Australia.
ประธานบริหารโรงแรมไอสนุก
ครับก็ตอนนี้ก็ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็วันนี้ก็ จะเริ่ม จับฉลากประกบคู่การแข่งขันนะครับของ Thailand Open ปีนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็มีข่าวดีว่า นักกีฬาไทยเนี่ย สามารถเข้าไปเล่นในเมนดอร์ได้สองท่านเลยนะครับทุกปีเราจะได้ท่านเดียว ปีนี้ก็ได้รวงข้าวกับแต้วทัศพลนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าคงถูกใจ แฟนๆเทนนิสนะได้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 ช่วยกันเชียร์ แล้วก็ปีนี้ก็มี นักกีฬาจากทั่วโลกมาตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะฮะ แล้วก็มาถึงยี่สิบสี่ประเทศ ก็ถือว่าเป็นเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของของ Thailand Open ในจำนวนของนักกีฬาแล้วก็จำนวนประเทศ แล้วก็ top ร้อยเนี่ยนะครับ top ร้อยของโลกเนี่ยมากันยี่สิบเอ็ดคนนะครับก็มากที่สุด แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีครับเขามาจากออสเตรเลียนโอเพนที่กำลังแข่งขันอยู่แล้วก็แวะมาที่ประเทศไทยฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่มีการแข่งขัน ที่มีผู้เล่นนะครับที่น่าสนใจจะเป็นเกมที่สนุกที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ทาง นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันเขาก็เข้าใจดีนะครับว่าเราอยากให้เขาได้ช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทย ในเรื่องของของของการท่องเที่ยวนะครับเขาก็ได้ ให้ความร่วมมือนะครับยินดีที่จะมาช่วยสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์นะครับตอนนี้ รัฐบาลก็มีนโยบายอยากให้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เขาก็เมื่อเช้านี้ก็ได้ร่วมกันทำ cooking class อาหารไทยนะครับพรุ่งนี้ก็จะจะจะเดินแบบนะครับผ้าไทย นะครับคุณแอนโทเนียก็จะ มาร่วมด้วยนะครับและต่อไปอีกวันหนึ่งก็จะไปร่วมในเรื่องของการเรียนมวยไทย นะครับก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ที่ที่ดีนะในเรื่องของการช่วยกันสนับสนุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ฉะนั้น Thailand Open ปีนี้ก็ได้ทั้งในเรื่องของกีฬาด้วยแล้วก็ได้ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของของประเทศไทยด้วยนะครับก็ขณะนี้ทุกอย่างเนี่ยพร้อมนะครับผมถามคุณภราดรก็สนามอะไรต่างๆพร้อมการต้อนรับนักกีฬาเราก็ได้รับคำชมเชยเป็นอย่างมากนะครับ อย่างผู้จัดเนี่ยอย่าง เอ พี จี ที่เป็นเจ้าของทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าจากการที่เราจัดมา สี่ห้า ปีเนี่ยมาตรฐานการจัดของเราเนี่ย อาจจะต่อไปอาจจะสามารถ ไปถึง ห้าร้อย ก็ยังได้นะตอนนี้เราสอง สองห้าศูนย์ อยู่นะครับฉะนั้นก็อยากที่จะเรียนเชิญนะครับแฟนๆเทนนิส เชียร์นักกีฬาไทยทั้งสองคนเลยนะครับในรอบ main draw ที่จะ เริ่มแข่งขันนะครับสามสิบสองคนในวันจันทร์แล้วเดี๋ยว เราก็จะจับฉลากกันคืนนี้นะครับ
พูดถึง top ร้อยครับปีนี้มา ยี่สิบกว่าคนแต่ว่าเราคาดหวังว่าปีหน้ามันจะมีจำนวนเพิ่ม แล้วก็ในจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมี มีเส้นทางในการสามารถขยับออกไป
คือ คือ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนกติกานะ
ครับ
อย่างสมมุติถ้าเป็นอ่าเป็นรายการอ่า ดับเบิลยู ที เอ สองห้าศูนย์เนี่ย top สิบมาไม่ได้ เขาเปลี่ยนกติกาไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยผมว่าถ้า top สิบมาได้เนี่ยมาแล้วอย่างตอนนี้เราก็มี top สิบมาคนหนึ่งนะฮะอดีตอดีตแชมป์ French Open เนี่ยนะครับของเช็กอะนะรู้สึกจะเป็นมือสิบโลกเข้ามาแต่แข่งไม่ได้นะครับแต่เขาก็มาพักผ่อนที่หัวหิน นะเขาอยากมาแต่ก็แข่งไม่ได้เพราะกติกาใหม่เนี่ยบอกว่าถ้า top สิบแล้วเนี่ยมันเล่นสองห้าศูนย์ไม่ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติเราอัปเกรดเรานะเป็นเป็น ดับเบิลยู ที เอ ห้าร้อยอย่างเงี้ย ผมว่าจะมีนักนักนักเทนนิสระดับ top สิบมาเมืองไทยเยอะเพราะว่าชื่อเสียงเราในเรื่องการจัดแล้วก็มาตรฐานสนามแล้วก็มามาที่เมืองเมืองตากอากาศด้วยนะฮะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเนี่ยพร้อมแต่ว่าติดขัดด้วยด้วยกติกาแต่ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะครับแล้วก็ปีนี้เราก็เน้นว่าเราก็อยากให้นักเทนนิสจากจีนมาเยอะๆด้วยฉะนั้นในสามสองท่านเนี่ยมาจากจีนรู้สึกจะห้าท่าน นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเราถ่ายทอดสดไปทั่วโลก แล้วตอนนี้เศรษฐกิจเราการท่องเที่ยวเราเนี่ยเรารอคนจีนมาเที่ยวเมืองไทย แต่ว่าทัวร์นาเมนต์ของเราวันนี้ Thailand Open เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์เทนนิสที่ถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่ รายการหนึ่งของเอเชียและอันดับหนึ่งของอาเซียน นะครับฉะนั้นพอถ่ายทอดไปเมืองจีนเนี่ยคนจีนก็จะเห็นประเทศไทยก็จะทำให้ บอกกับเขาได้ว่ามาเที่ยวเมืองไทยได้แล้วเพราะนักนักเทนนิสของเขามาเล่นกับเราต้องห้าคนนะครับฉะนั้นคณะผู้จัดนี่ก็พยายามมองทั้งมุมมุมเรื่องการพัฒนากีฬาด้วยเอานักเทนนิสไทยมาเล่นรอบ qualify รอบ main draw ด้วย wild card แล้วก็มองในมุมเศรษฐกิจ ฉะนั้นคิดว่าจีนเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวเราได้ก็มีนัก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 เทนนิสจากจีนมาถึงห้าท่าน นะครับฉะนั้นเราก็พยายามผสมผสานให้ได้ทั้งกีฬาได้ทั้งท่องเที่ยวได้ทั้งเศรษฐกิจ นะ
อยากจะให้ช่วยชวน แฟนๆเทนนิสมา
ครับก็ก็ก็อยากจะเรียนนะครับแฟนๆเทนนิสว่าเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์แห่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยใหญ่ที่สุดใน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 อาเซียนแล้วเราจัดได้ดีมากได้รับคำชมเชยมาตรฐานก็ดีนะครับแล้วปีนี้นักเทนนิสไทยสองคนเลยนะฮะทั้งทั้งทั้งแต้วทั้งรวงข้าวนะครับผมเนี่ยลุ้นให้เขาเข้าไปรอบลึกๆเลยได้ได้แชมป์ Thailand Open สักปีหนึ่งก็ดีนะฮะ เราเตรียมถ้วยรางวัลไว้ยังยังยังมาไม่ถึงนะฮะก็อยากให้ส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยแล้วเราก็มีการถ่ายทอดสดให้ดูนะครับทั้งทั้งสถานีโทรทัศน์ทั้งช่อง YouTube ต่างๆนะครับหรือท่านจะมาดูที่สนามก็ได้นะครับวันจันทร์นี้เริ่มแข่งนะครับแล้วก็ชิงชนะเลิศวันวันวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์ครับ
ตัวครับก่อนหน้านี้นักเทนนิสหลายคนที่เคยมารายการนี้ครับ ทำผลงานดีในรายการนี้กลับไปทัวร์อาชีพแล้วก็ ทำทำผลงานดีในระดับโลก ตรงนี้เป็นมนต์เสน่ห์อะไรของที่หัวหินบ้าง
ก็ก็ก็เนี่ยมันก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่ที่โชคดีอยากใครมาเล่นที่หัวหินแล้วจะเป็นมือหนึ่งโลกแทบทุกคนนะ <laughs> แต่อดีตเลยนะนักเทนนิสผู้หญิงทุกคนเนี่ยใครมาเล่นที่หัวหินแล้วก็จะจะต้องเติบโตไปเป็นมือหนึ่งโลก หลายคนมากๆนะครับ แล้วที่เนี่ยผมก็ว่าเหมือนกับเป็น เป็นบันไดเป็นบันไดที่สำคัญนะครับเพราะเราเราเป็น ดับเบิลยู ที เอ สองห้าศูนย์ ใช่ไหมพอมาเล่นที่นี่แล้วได้คะแนนพอได้คะแนน ranking สูงก็เติบโตไปเล่น ห้าร้อย เล่น หนึ่งพัน ได้นะครับแล้วก็มาตรฐานของเราเนี่ยมีมาตรฐานสูงมาก ทั้งสนามทั้งเมืองทั้งการต้อนรับ นะครับแล้วก็ความอบอุ่นในต่างๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเหมาะเหมาะที่จะเป็นเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับอินเตอร์ที่จะสร้างนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกแล้วก็สถิตินะครับส่วนใหญ่นักเทนนิสมือหนึ่งโลกผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสมาแข่งขันที่ที่ที่หัวหินเยอะก็มีแต่ของไทยเนี่ยนะครับยังไม่เคยได้แชมป์ Thailand Open เอานะปีนี้ก็เชียร์เชียร์รวงข้าวนะครับ กับเชียร์แต้วนะสองคนผมอยากให้เขาเข้ารอบลึกๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยมีความสุข นะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสที่สร้างนักเทนนิสไทยนะครับเพราะว่าถ้าผ่านรอบนี้ผ่านแค่รอบแรกก็ได้หลายสิบแต้มแล้วฉะนั้น ranking ก็จะขยับสูงมากนะ